ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสวัสดีท่านผู้ฟังที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ เทวดาประจำตัวนั้น หลายคนอาจจะเคยรู้จัก หลายคนก็ไม่เคยรู้จักว่าตัวเองนั้นมีเทวดาประจำตัว คนเราทุกคนเกิดมาก็มีเทวดาประจำตัวกันทุกคน ดังนั้นเรานั้นก็ควรที่จะบูชาเทวดาประจำตัวบ่อยๆ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ เรานั้นอย่าลืมที่จะทำบุญให้กับเทวดาประจำตัว ถ้าท่านไม่ได้บุญ ท่านก็ไม่มีฤทธิ์มีเดช แล้วท่านจะเอาอะไรล่ะมาปกป้องเรา ดังนั้นเราก็ควรทำบุญและบูชาเทวดาประจำตัวบ่อยๆ และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัว การบูชาเทวดานั้นก็เหมือนกับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ที่เราต้องทำ ปฏิบัติบูชาด้วยการสร้างคุณงามความดีให้มากๆ ภายหลังการทำบุญใดๆก็ตาม แล้วก็ต้องทำการเชื่อมบุญไปให้ท่าน ไปให้เทวดาประจำตัว แล้วก็ต้องทำการเชื่อมบุญไปทุกครั้งด้วย โดยเมื่อขณะที่กรวดน้ำให้ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศบุญให้ท่านด้วยประโยชน์อุทิศบุญที่ว่า อิทัง สัพพเวทานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข เมื่อทำการเชื่อมบุญให้เทวดาแล้ว ได้รับบุญนั้นไปแล้ว เทวดาก็จะมีความรู้จักกับผู้ที่ทำบุญ อุทิศบุญไปให้ เวลาเราเกิดเรื่องราวเดือดร้อนในทางใดก็ตาม ท่านก็จะช่วยเราได้อย่างแน่นอน และถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าจะพบกับประสบการณ์ของการอวยพรให้คุณของเทวดาเหล่านั้น เราต้องทำเหตุให้ถูกตรงกับผลด้วยนะ ในที่นี้หมายถึงการพัฒนาจิตให้มีคุณธรรม เช่นเดียวกับเทวดา อาทิเช่น เรายังคงต้องมีศีลมีธรรม มีความประพฤติ ละอายความชั่วกลัวบาป อยู่ในศีลในธรรม หากว่าเรานั้นเป็นคนดี ไม่ใช่ว่าเทวดาจะคุ้มครองทุกคน หากใครที่เป็นคนบาปประพฤติตัวไม่ดี ท่านก็ไม่คุ้มครอง มีกายวาจาเป็นอุโบสถศีล อยู่เป็นปกติทุกขณะ มีสภาวะของจิตที่ดีใสสะอาด ผู้ที่ได้ประพฤติได้ถูกตาม ที่กล่าวมานี้ การพบเห็นเทวดาประจำตัว หรือในที่อื่นย่อมเกิดขึ้นได้ และท่านก็จะอวยพรให้ประสบความสุข ความสำเร็จเช่นเดียวกัน วันบูชาเทวดาประจำตัว ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ ท่านเมตตาบอกไว้ว่า ในแต่ละคน คนจะมีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่ทุกคน คือเทวดาเหล่านี้ จะคอยช่วยปกปักรักษาและดูแลดวงชะตาของเราให้อยู่อย่างเป็นปกติสุข โดยเทวดาประจำวัน ที่เราเกิดนั้นจะมีชื่อเรียกต่างกัน ตามวันของแต่ละคน เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ มีนามว่า ระวิเทพ พระอาทิตย์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ มีนามว่า จันทเทพ พระจันทร์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร มีนามว่า ภูมิเทพ พระอังคาร เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน มีนามว่า พุทธเทพ พระพุทธ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน มีนามว่า อสุรินทราหูเทพ พระราหู เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส มีนามว่า ครุเทพ พระฤหัส พระคุ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ มีนามว่า สุกเทพ พระศุกร์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ มีนามว่า โสรเทพ พระเสาร์ หากใครไม่เคยกราบไหว้เทวดาประจำวันเกิดเลย ก็ขอให้น้อมจิตตั้งมั่นและลึกถึงพระคุณของเทวดา เป็นผู้ที่คุ้มครองเราคุ้มครองชีวิต ขอให้เชื่อในสิ่งที่ทำว่าเป็นการกระทำที่ดีแล้ว เอาจิตใจที่เป็นกุศลบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง และกล่าวสวดมนต์บูชาเทวดาว่า สำหรับคำบูชาเทวดาประจำตัวนั้น โยสัพพะ พยันตรายามัง อนุรักขันตุตัง คุณวันตัง ชะตาเทวัง อาเทเรนะ วันทามิ แล้วจึงก้มกราบครั้งที่แปด ภายในใจตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเพิ่มความสิริมงคลแก่ตัวเอง ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้กระทำมาในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้แด่เทวดาประจำวันเกิดของข้าพเจ้า หอมให้เรานั้นเอ่ยชื่อเทวดาประจำวันเกิดของเราด้วย ขอให้องค์เทวดาจงมีความสุขอยู่ในวิมานของท่าน ตามแต่บุญญาธิการของท่าน ขอให้เทวดา ช่วยปกปักรักษา ดลบันดาลให้ดวงชะตาของข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองในทุกที่ทุกสถานการณ์ด้วยเถิด ด้วยเทวดานั้นมีร่างเป็นกายทิพย์ท่านจึงไม่อาจทำบุญกุศลได้เพราะไม่มีร่างกายไม่มีเนื้อหนัง การที่ท่านมีกายทิพย์และมีสุขอยู่ในเทวโลกเพราะเมื่อครั้นเป็นมนุษย์ได้บำเพ็ญกุศลคุณงามความดีมากพอ ท่านจึงได้ไปเกิดเป็นเทวดา ในทางกลับกันเทวดานั้นถือว่ามนุษย์ มีสถานะที่สูงกว่าเทวดา ตรงที่ มนุษย์นั้นสามารถทำคุณงามความดี บำเพ็ญทำบุญทำกุศล ทำบุญให้ตัวเองเพิ่มขึ้นได้ ขณะที่เทวดานั้นทำบุญเพิ่มไม่ได้ การที่เราสวดมนต์ระลึกถึงบุญคุณของเทวดา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน จึงถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเทวดาอย่างสูง เมื่อเราอุทิศบุญให้ท่านแล้ว ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม เหล่าเทวดาก็จะคอยช่วยเหลือ สนับสนุนค้ำจุนให้ชีวิต เจริญก้าวหน้า พบกับความสิริมงคลอื่นๆอีกมากมาย การขอพรเทวดาประจำตัวนั้นสามารถทำได้ โดยการสวดมนต์ขอพรตามกำลังศรัทธา เช่น การสวดตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยบทกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล หรือสวดคาถาบูชาเทวดาประจำวันเกิด เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และให้เทวดาช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และบันดาลสิ่งที่ดีงามให้แก่ตัวเรา สำหรับขั้นตอนในการขอพรเทวดาประจำตัวนั้น หากใครอยากจะลองทำดู หนึ่ง ตั้งนะโมสามจบ เริ่มต้นด้วยการสวดนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า สอง อธิษฐานขอพร กล่าวคำอธิษฐานในใจ หรือเปล่งวาจา เพื่อขอพรจากเทวดาประจำตัว สาม สวดบทกรวดน้ำ สวดบทกรวดน้ำที่ว่า อิทัง สัพพะเทวานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเทวา ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่รักษาตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข ข้าพเจ้าขอฝากน้ำอุทิศนี้ไปกับพระแม่ธรณี พระแม่คงคา โปรดมาเป็นทิพยาน เพื่ออุทิศส่วนกุศล สี่ สวดบทบูชาเทวดาประจำวันเกิด ถ้าต้องการ สำหรับเรื่องเทวดาประจำตัวนี้ บางคนก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่หากเราจะเชื่อไว้ก็ไม่เสียหาย การสังเกตเทวดาประจำตัวนั้นไม่มีวิธีตายตัว เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ส่วนใหญ่จะใช้การบูชาตามวันเกิด การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล การภาวนาคาถา หรือการสังเกตปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่อาจสื่อถึงพลังงานบางอย่าง ความเชื่อเรื่องเทวดานั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้ปฏิบัติที่สอดคล้องกับความเชื่อของคุณเอง